มันก็แต่กี้ก็มีมาก็แบบ อั่น เขาเวลาเราลำบากเราขอความช่วยเหลือหยังแล้วมันยากยากหั้นนะ
โอ
แต่เราเป็น้คนมีภาระแล้วเราก็อย่าไป แต่ว่าบ่ได้ร้ายบ่ได้เครียด แต่ว่าเราก็เฉยเฉยไปหั้นนะ
อื
ก็ลมแบบผ่านผ่านก็ลมเว้าซั้นซะ
ม
แต่
พ่อฮ้างพ่อฮ้างหรือบ่าวโสด
พ่อหม้ายพ่อหยังนี่แหละเราก็ลมอยู่
โอ้
แต่ว่าความช่วยเหลือมันบ่มีก็คือเราผัดต้องการ เราก็ทุกข์อยู่แล้วหั้นนะ
โดยโดยโดย
เราต้องการที่คนที่เข้ามายื่นมือช่วยเหลือแบ่งเบาภาระเราแหน่
ต่อเติมขึ้นเนาะ
แม่น เรา
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนวนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยระหว่างเดินทางมาเนาะตั้งแต่เซโนพ่อแม่พี่น้องพูนเนาะสนวนไปสมรถเบิดมื้อมื้อนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ก็สมรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หนักพอสมควรเนาะราคุมราคาก็สนวนก็บ่เคยจ่ายหนักขนาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่า มื้อนี้ก็ทางสนวนก็เดินทางทางผ่านสิกลับบ้านพุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถนนหนทางเนาะแล้วก็มีทางเอื้อยอ่าโสดผู้หนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ห้านสมสวยนี่แหละเนาะสนวนก็บ่ได้เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เทื่อนี่ก็คือครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่ะจังใดหน้าตาเพิ่นก็เป็นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ไปลุ้นไปชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็ทางสนวนก็บ่มีทางไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิมาอัปเดต สาวโสดด้วยว่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม เอฟ ซี ทุกๆทุกท่านนั่นแหละเนาะโดยฮะอันนี้ก็คือห้านเพิ่นพี่น้องนี่อ่ะสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
อ้าวเจ้า สบายดี
โดยอ่ะขออนุญาตถามชื่อเอ้ยเลยเนาะชื่อเอ้ยหยังเนาะ
สาวแหล่
สาวเด้อายุจักปีแล้วเอ้ย
สาม สามแปด
สามสิบแปดโอ้สามสิบแปดยังแจ๋วพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น สามเจ็ดสามแปด
<laughs> เป็นอ่าแม่ฮ้างหรือว่าแม่หม้ายเอ้ยนี่
แม่ฮ้าง แม่ฮ้าง
แม่ฮ้างลูกจักคน
แม่น ลูกสาม
ลูกสามคนใหญ่เบิดแล้วบ่
สิบ อ่า ผู้ใหญ่สิบสาม
โอ้
ผู้น้อยหั้นสิบเอ็ด
ตอนนี้ยังร่ำยังเรียนอยู่บ่
แม่นแม่นเรียน
อื มอืมอืมอ้าวคิดจั่งใดคือว่าอยากเปิดใจเปิดหยังเอ่ย
เปิดใจนี่บ่ อั่น คำว่าเปิดใจนี่ก็ หนึ่งมาอยากให้มีผู้แบ่งเบาภาระเราแหน่
อืม
เพราะว่าหยังเราก็ ความทุกข์เนาะก็มีแต่เรารับผู้เดียวหั้นนะ
โอ
พ่อก็เราแม่ก็เรา
้ โอ้เจ้าเลี้ยงแม่
เว้าซะแม่นแม่น
อืม
บ่ ความหมายว่าเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ เราเลี้ยงลูกคนเดียว
โดยโดยโดย
มาได้หลายปีแล้วอะ
แต่ว่าอยู่แต่เจ้าเองแม่นบ่
อยู่ ตอนนี้ก็ไปขออยู่นำน้อง
อ้าวเรือนเจ้าอยู่ทางใดน่ะ
แต่กี้อยู่ในนี้บ่มีเรือน
ฮะบ่มีเรือน
บ่มีเรือนเป็นของตัวเอง
โอ้
อันนี้ก็เช่าเดะ
อันนี้เช่าเท่าใดนี่
แม่น เดือนหนึ่งอ่า ขออยู่นำเพิ่นห้าหกแสนทั้งค่าไฟ
เดือนหนึ่งบ่
แม่น ต่อเดือน
อืม ได้มาจักเดือนแล้วอยู่เฮ็ดร้านเสริมสวยนี่
สามสี่ปีเลยได
โอ้
แม่น
โอ้ ๆ ๆ ๆ
พอได้มีบ่อนหากินเลี้ยงลูก
เจ้าก็เรียนมาบ่
เรียน เรียน
โอ้ เรียน ได้เลิกรากับสามีเก่าแหละ ได้มาจักปีแล้วเลิกกันนี่
สาม สิเข้าปีที่สี่แล้ว
โอ้สามสี่ปี
ขาดขาดแน่หั้นแม่นสามสี่เกือบสี่ปีเลยนะ ก็สิเว้าขาด
โอ้
ขาดการแบบว่า เขาบ่ได้ส่งบ่ได้ยื่นอิหยังเลยทุกอย่างว่าซั้น
อ้าว
มีแต่เราเองหมด
เพิ่นไปทางใด
ก็เพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นไปมีครอบครัวใหม่เด้
บ่ อันที่ว่าเอื้อยเว้าว่าบ่ได้ยื่นได้ส่งเราหั้นนะ เพิ่นไปเฮ็ดเวียกหรือว่าแนวใด
อ่า ความหมายว่า แต่บ่ไปก็ แต่กี้ไปเฮ็ดเวียกก็เงินเราหาเองอยู่แล้ว
โอ
แต่เราก็บ่ได้สนเงินในถุงไผอยู่แล้วหั้นนะ
้
แต่ความหมายว่า เวลาเลิกกันไปเนาะ คือผัวเมียผู้อื่น
โดย
สิส่งยื่นเลี้ยงลูกบ่เดือนละสองสามแสนบ่อิหยังหั้นนะ
โอ
แต่สำหรับเอื้อย้ มันบ่มีแบบนั้น
ก็ปะญ้อนสาเหตุแบบลูกผัวบ่หาบ่หรือว่าแนวใด
บ่แม่น ลูกผัวหั้นแบบกินเหล้า อั่น ติดยาติดหยังนี่แหละ แล้วก็ไปบ่ทางย่างบ่งาม
อืม โอ้ เออ ๆ
ไปบ่ทางย่างบ่งามแหละ
ถือว่า
เราผัดคนสัตย์ซื่อ คนหาเช้ากินค่ำก็ทุกข์ก็ยาหั้นนะ
แบบว่าเราอยากได้อยากมี
แม่น
ส่วนผัวมีแต่ลิ้นกับกิน
แม่น
คิด
แต่ก็จุดหนักก็เราก็ เราก็คนผู้เดียวเนาะ บืนหา ก็ส่ำเราแม่หญิงหั้นแหละ
โดยๆ อืม
เลี้ยงลูกได้สามคนก็เป็นหนี้แหน่ก็สู้ซนเอา
ยังเป็นอยู่บ่ตอนนี้ก็
เป็นอยู่
ยังหลายบ่
ก็บ่หลายปานใด แต่ว่าเราก็ใช้ไปนำ เราก็หาคุมื้อเราก็หาใช้ไป้นำ
โอ หนี้หยังเอื้อยหนี้แบบแบบ
ยามบ่ทุกข์บ่ทันเราก็ยืม
ธนาคารหรือว่านอกระบบ
เออ บ่บ่บ่ แบบว่านี้แบบยืมเอื้อยยืมน้องแบบบ่ได้ออกดอกดอกแบบว่าเขาก็ช่วยเหลือ
โอ้
แต่ว่าช่วยก็เราต้องได้เป็นหนี้
อื
แบบนั้นนะ
มอือ ๆๆ
แบบคันสิว่าเขา
ก็ยังดีเนาะที่ว่าเรายังสามารถแบบกู้ยืมนำเอื้อยนำน้องเราได้
แม่น ขายก็ได้แต่ว่าแม่นแม่นให้
แล้วก็หาได้แล้วก็ให้เพิ่น
เพราะว่าเราต้องรับผิดชอบ คือแบบเครื่องใช้ของสอยที่ว่าสิ่งใดที่เราบ่ทุกข์บ่ทัน เราก็ติดหนี้เอาตามร้านค้าร้านค้า สี่ห้าแสนไปหยังก็ยามได้เราก็ใช้แม่น
อืม เพราะว่าคนรู้จักแม่นบ่เอื้อยอื
คนรู้จัก
ม อือ
เราก็ใช้ไปหั้นนะ ยามหาได้
ๆ โดย ๆ
เออ ยามเราบ่หาได้ อันนี้บ่ทันเด้อ เราก็ไปติดเอา
โอ
คือว่าแหละคนหาเช้ากินค่ำบางมื้อมันก็ได้เงิน
้
บางเทื่อได้แสนสองแสนมันลงตลาดมันก็เบิดแล้ว
แม่นเอื้อย
บัดนี้มื้อใดเราได้เฮ็ดเคมีบ่ได้สามสี่แสน
แม่น
เราก็ไปซื้อเครื่องเข้ามาบัดนี้ บัดนี้มื้ออื่นอีกเดะ
โดย
สมมุติว่ามื้อ มื้อหน้ามันเงียบเนาะ แขกมีบ่หลายแบบนี้
โดย ๆ
เราก็ได้ไปติดเอาของบางอย่างก็ติดโฮมโฮมไว้ก็หลายหลายสี่ห้าแสนแหละ
อืม
เราเผื่อเราได้เราก็ใช้นำ
ทยอยใช้นำโอ
แม่น เพราะว่าเราเราต้องหมุนแบบนี้
้เออๆอ๋อ
อือ
เออ ๆ ๆ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ซื้อกินบ่เอื้อย
แม่นๆ
อื
อ่า
ม
แบบว่าซื้อ เรือนเช่าเขาซื้อ แต่ว่าแต่กี้เอื้อยก็อยู่นี่แหละกับอันลูกๆก็บัดนี้ฝนตกน้ำท่วมหนึ่งมาลูกใหญ่ขี่รถจักรไปรถจักรมันรถจักรจีนเนาะมันก็บ่แรงปานใด
แล้วเลย โอ้ ตัวใดเอ่ย คันนี้บ่
แม่น
โอ้ สีแดงนี่นะ
เออ
อืม
บัดนี้เราก็ไปก็บ่ไหวแล้วขออยู่เข้านำน้อง เข้าไปอยู่เรือนนำน้อง
โอ้ เป็นเรือนมุงเรือนมังของแม่บ่
เออ บ่บ่เรือนน้องสาวนะ
โอ้ ก็โตเรือนน้องสาวโลด
แม่นเรือนพ่อเรือนแม่แหละได้ม้าง อัน ม้างเบิดแล้ว
เอาคือมา
อันแบบอันแต่กี้น้องเสียแล้วแบบเลาผูกคอตายจั่งซี้เดะ
สิ โอ
ได้ได้ได้ม้างเมรุเข้าวัด
้
เพิ่นว่าจั่งวิดจั่งหว่างแล้วก็ม้างเมรุเข้าวัด
เออๆๆๆ เพราะว่าเห็นบ่หรือว่าแนวใด
อั่นแม่เลาเห็นแล้วเลาเป็นบ้าเดะ
อื
แล้วได้ม้างม้างแล้วเลาก็เซานะ
ม โดย
ได้เซาแล้วก็น้องก็เลยเฮ็ดเรือนให้อยู่ ให้พ่อแม่อยู่
อื
แต่บัดนี้แม่หั้นเสียแล้ว
ม โดย โดย
เสียได้หลายปีแล้ว สี่ห้าปีแล้ว
อืม
แต่ว่าเหลือแต่อยู่พ่ออยู่แต่กี้พ่อแข็งแรงแล้วก็เอื้อยแหละนอนนี้กับลูก
โดย โดย
บัดนี้ได้สามสี่ปีผ่านไปเพิ่นก็เฒ่าไปเนาะ ก็
โดย
เฮ็ดหยังก็หลงๆลืมๆแหน่ บัดนี้อีกอย่างลูกหลานก็ใหญ่แล้วบัดนี้ ลูกเอื้อยก็เลยตัดสินใจว่าขอเข้าอยู่ในเรือนน้อง
โอ
อั่น พ้อมันใกล้โรงเรียนลูก พอได้ลูกย่างไป
โดย โดย
อือ ลูกก็อยากได้รถถีบรถหยังเอื้อยก็แนวคนผู้เดียวเนาะ ผู้หนึ่งได้บัดอยากได้หมดแล้วมันบ่มีเงินแล้วก็เลยตัดสินใจว่าย่างเบิดซะ
อื ม ย่างเอา
<laughs> ย่างเอาเบิด
โอ้ ถ้าผู้ว่าอยากมาร่วมชีวิตนี่เอื้อยเลือกประมาณส่ำใดอายุเพิ่น
อือ อายุก็หม้องสามสิบขึ้นไปหั้นแหละ คันเฒ่าก็ให้เฒ่าไปได้มาได้ แต่ว่าพร้อมที่จะมาสร้างมาสาเดะ
อืมประมาณห้า
เพราะว่าเอื้อยหาบ่มีหยังเนาะ
ห้าหรือหกสิบนี่รับได้บ่ เอ้า <laughs>
ก็เออ คันมาสร้างมาสา คันพร้อมว่ารับภาระเอื้อยได้ เว้าซั้นซะเอื้อยคนมีภาระ
โอ้แต่ว่าหาช่วยกันหั้นแหละเนาะ
เออ
โอ
เอื้อยค้นมีภาระ หนึ่งมาเอื้อยก็อยากมีร้านเป็นของตัวเอง อยากมีเรือนอยู่เป็นของเจ้าของหั้นนะ
อืม เรือนก็บ่มี
น้อยก็อย่ามัน
โอ
หั้นนะ อยากอยู่กับ้ลูกกับเต้าแบบวันหนึ่งหมดบุญพ่อไป
โดยโดย
เรือนน้องเรือนนุ่งก็แม่นอยู่ ครอบครัวเพิ่นมาแล้วเราก็สิอยู่แบบนั้นมันก็ยากเดะ
อื
เออ
ม แม่นๆๆก็เกรงใจเขาเนาะ
แม่นบัดนี้ลูกเราก็อะสิอาจดื้อบางเทื่อบัดใหญ่มาบัดอยากแบบนั้นนี้บัดอึกกระทึกรึกนองบัดมันสิผิดกันหั้นนะ
อาจสิเป็นลูกตัวเองแหน่ โอ
แหละ เราอยาก้มีเป็นของตัวเองน้อยก็อย่า สามสี่แม่ลูกก็อยู่ไปหั้นนะ แต่ว่าเราบ่ต้องเช่าหั้นนะ
โดย โดย สี่คูณหกก็ส่ำสิอยู่เนาะเอื้อยเนาะ <chuckles>
แม่น ก็บ่ได้อยากได้ใหญ่ได้หยังดอก แต่ว่าอยากได้เป็นของตัวเอง
อืม เป็นเรือนวิลาเนาะ
แม่น
อืม อือ ๆ แต่หาเงินมาก็พอได้แต่ซื้อข้าวซื้อน้ำ
แม่น พอได้แต่ซื้อแล้วก็กับให้ลูกไปโรงเรียนเราอยากแนมเห็นอนาคตของลูก
อืม ไปโรงร่ำโรงเรียน โดย โดย ก็คือว่ายังบ่ได้เปิดใจเลยแถว อั่น บ้านตัวเองนี่ก็บ่ได้มีผู้ใดถูกใจบ่
มันก็แต่กี้ก็มีมาก็แบบ อั่น เขาเวลาเราลำบากเราขอความช่วยเหลือหยังแล้วมันยากยากหั้นนะ
โอ
แล้วเราเป็นคนมีภาระแล้วเราก็อย่าไป
้
แต่ว่าบ่ได้ร้ายบ่ได้เครียดแต่ว่าเราก็เฉยเฉยไปหั้นนะ
อื
ก็ลมแบบผ่านผ่านก็ลมเว้าซั้นซะ
ม
แต่
พ่อร้าง พ่อร้างหรือบ่าวโสด
พ่อหม้ายพ่อหยังนี่แหละเราก็ลมอยู่
โอ้
แต่ว่าความช่วยเหลือมันบ่มีก็คือเราผัดต้องการ เราก็ทุกข์อยู่แล้วหั้นน่ะ เราต้องการที่คนที่เข้ามายื่นมือช่วยเหลือแบ่งเบาภาระเราแหน่
โดยๆ ๆ ต่อเติมขึ้นเนาะ
แม่น เราก็บ่ได้ว่า เออ บ่ต้องเจ้าต้องรวยบ่ต้องแนวนั้นแนวนี้ แต่ว่าให้มีแบ่งเบาภาระเรานำอิหยังหั้นนะ
ก็ไคแหน่น่ะเนาะ
อือ คือบางคนผัดลมลมลมไปแล้วผัด เออ จักหน่อยเด้อแนวนั้นแนวนี้ ผัดสุดท้ายบัดฮอดมื้อผัดตั๋วต้มเราก็มีหั้นน่ะ
อืม
แต่เราก็ ก็อย่าเราก็ลึบไปเราก็บล็อกไปหั้นนะ เพราะว่าเราบ่ได้มีเวลาที่มาลมแบบนั้น เพราะโทรศัพท์เครื่องเดียวแหละ เมือลูกก็อยากลิ้น เออบางเทื่อคนทักมาก็
อืม
โอ๊ย ขี้คุยเนาะบ่ตอบแนวนั้นแนวนี้ บางเทื่อเราก็บ่รู้ซ้ำ ลูกมันลึบเดะ เด็กน้อย
โอ้แม่น
แม่นเออ
ๆ เวลาทักมาสิปัดถิ้มเนาะ
เจ้าต้องเข้าใจเนาะแม่น
เออ
เด็กน้อยเขาสินั่น บางเทื่อเราบ่มีเวลา บางเทื่อ
จักปีผู้น้อยเจ้าน่ะ
ผู้น้อยหกปีเจ็ดปีเดะ
โอ้ ห้าหกปีเนาะ
แม่น กำลังแบบ
ดิ้น
โอ๊ย รู้จักแหล้วถ้าอือแม่น
เล่นเกมเล่นหยังแหละเนาะ อ๋อ เออๆ
บางเทื่อ อั่น บางเทื่อเขาก็ว่า โอ๊ย ดึกแล้วคือออน ที่แท้หั้นบ่แม่น เราหั้นเมื่อย เมือเราก็หลับแล้ว
โอ
ที่แท้หั้นหลับหั้นลูกได้หลิ้น
้
วันเสาร์วันอาทิตย์ เออ เขาหลิ้น
ออนก็ออนลูกเบิ่ง
แม่นออนก็ออนลูก
เออ <chuckles>
บางเทื่อผัดเข้าใจบ่เข้าใจแนวนั้นแนวนี้แหละ เรา โอ๊ย อย่าซะมันยากเราบ่แม่นเงินคำก็บ่แม่นเราสิได้นำหั้นนะ
โอ้
แม่นเขาสิให้ความช่วยเหลือ
โดยๆ ๆ
คันเราไข้เราก็ได้กู้ได้ยืมกินเองเราหั้นเนี่ย
เออ แต่ว่าคุยกันเหิงแล้วบ่
ก็คุยกันก็บ่เฮิงดอก ประมาณสองสามเดือนก็ลมแค่ผ่านผ่านบ่เคยพ้อหน้าดอก
โอ
ลมในโทรศัพท์โท้ รศัพท์ แต่ว่าเราก็เบิ่งเนาะว่าพื้นว่าเราบ่มีเวลาปานนั้น
โอ
ที่จะมาลมลิ้นลมหัวหั้นนะ
้
เราก็คนใหญ่แล้ว
โดย ๆ
คันเจ้าจริงใจกับเราให้ความช่วยเหลือเราได้เราก็ลม
อืม ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่อยากได้คนมาดูแลเบิ่งแยงเรานี่แหละเนาะ
แม่น
ช่วยกันเนาะ
แม่นแม่น
อืม อายุเอื้อยเพิ่นก็สามสิบแปด
ถ้าว่าอยู่ไปก็เราก็แม่น
อีกสองปีบ่เข้าสี่สิบเนาะเอื้อยเนาะ
ใกล้เฒ่าแล้ว
<chuckles> ใกล้เฒ่าแล้วว่าซั้น
ใกล้เฒ่า
<laughs> โอ
ใกล้เฒ่าแล้ว
้
แต่ว่าคันจะถามว่าอยากได้ลูกอยากได้เต้าเราก็เบิ่งก่อนแหละ
โดย ๆ อ๋อ
บ่ส่วนหลายแล้วบางคนผู้ชายเข้ามาแล้วมีแต่ถามว่าอยากได้ลูก เราอะนะเราบืนเลี้ยงลูกคนเดียวเพื่อสิใหญ่
โอ้ มันก็ขึ้นอยู่กับเอื้อยเดะตัวนี้นะ
แม่น เข้าใจ เข้าใจ
บางทีก็ผู้ลางคนก็เนาะ อยากใช้ชีวิตนำเรามาเขาก็อยากได้เดะ
มาก็อยากได้ก็ต้องเบิ่งก่อน บางเทื่อผัดมายังบ่ทันอิหยังเอาลูกก่อนผัดไปจากเราแหละหั้นนะ
โอ
แบบความหมายว่าไปจั่งเอาแล้วก็ถิ้มให้เรารับภาระอีกหั้นนะความหมายแบบนั้นเดะ
ย้านแบบนี้ อาๆๆๆๆแม่นๆๆ ถ้าว่าเราต้องเบิ่งว่า
เออ
เออ เพิ่นซื่อตรงและมั่นคงกับเราบ่ซี้บ่
แม่น แล้วก็เออมีว่า เออ ข้อยมีเท่านั้นเท่านี้เนาะ เงินนี่พอได้เลี้ยงลูกอยู่เดะเฮ้ย สองสามแสนบาทนี่ พอสิเอาลูกได้อีกบ่คนหนึ่งก็ เออ บางที
โอ้ เพราะว่าเราบ่ได้ชอกได้หาแหละเนาะแม่นแม่น
เราเราต้องมีต้นทุนก่อน เราต้องมีต้นทุนก่อน เพราะว่าการเลี้ยงลูกคุมื้อใช้เงิน
แม่นแม่น
เออ สิมีลูกแต่ละคนนี่เราต้องมีต้นทุนมาก่อน บ่แม่นว่าโอ๊ย
แม่น
มีแล้วเราจั่งค่อยหา มันยากเดะ ทุกข์หลาย ผิดกันบัดนี้
แม่น ลำบากเนาะ
แม่น
อา
ผิดกันภายหลังหั้นน่ะ
อืม
ถ้าเรามีพร้อมหมดแล้ว เออ ข้อยก็มีอยู่ส่ำนี้ พอสิมีลูกน้อยอยู่บ่เฮ้ย เออ คันมีเงินเลี้ยงก็ เออ เอา
ถ้าเรามี
เพราะว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดหมันเฮ็ดหยังเดะ
เรามีแล้วเดะเนาะ โอ้ เอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดหมัน
แม่น แม่น
อืม แต่ว่าสามคนแล้วลูกเอื้อยก็เนาะ
แม่น แม่น
อืม ถือว่าร่วมชีวิตกันมานี่ก็หลายปีเติบแม่นบ่กับผัวเก่าก็
ก็สี่ห้าปีพู้นแหล้ว ก็แบบเออไป
สี่ห้าปีบ่
ๆ มา ๆ แบบ เขากับคนเนาะ คนกินม้าเว้าซั้นซะ
โอ
เดือนหนึ่ง้ร่วมเพศนำบ่เทื่อหนึ่งเขาถามว่าคือมี
อืม
โอ้โกย เออ
<laughs> ลูกสาวจักคน
ลูกสาวสอง
ผู้ชายหนึ่ง
ผู้ชายหนึ่ง
โอ้ พอดีงามเนาะ โอ้ แม่ตู้สบายดีตู้มาแต่ไส
โอ้กับข้อเงินเดี๋ยวมีจังละ
เอามาแต่ไสมาแต่ไสเราสิถามนี่
ไปชโปน
เซโปน
เออ
ป๊ามาจักคนตู้
ช่อง
สองคน กินนอนอยู่ไส
นอนนี่นอนวัดนี่
นอนอยู่วัด
ผ้าห่มก็บ่มีเช่นก็บ่มี
ผ้าห่มก็บ่มี
เออ
มันยังใส่ในกระสอบน่ะ
นี่
ป๊าเบิ่งลูกขอเบิ่งได้บ่
เรื่องพ่อ
อืมแม่นยังกระตุกกระโตกกระตาอันนี้นะ
เท่าแล้ว เออตกตาพ่อของโลลานเอ้อ
โอ บ่มีลูกมีหลานบ่จั่งไปแบบนี้หรือว่าแนวใด
อันชูเมียนบ่คิดดูแม่
อืม
ยัง
นี่ตู้เรามาขอโอนำเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อยู่คนเดียว
โอ้เอื้อยเราก็บ่ได้คัดไปคัดให้ <laughs> โอ้
มันเป็นตะไคร่เนาะ
เออ มันเป็นตะไคร่น้ำติด
เอาน้ำลายมันเป็นแบบนี้แหละ
อื ม คือเห็นย่างผู้เดียวซะดอกคือบ่มีหมู่มีคู่
หืมสองคน
ระวังรถระวังรางในตู้เอ้ย ไปไสมาไสก็ได้
เออ
อืม กินข้าวกินน้ำได้บ่
อืมบ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ
เออ
โอ้ยเนาะ สิให้เพิ่นก่อนพ่อแม่
ไปจ้างรถก็บ่มีย่างเอานอนท่า
อ่ะพอให้เพิ่นแม่ตู้ซื้อกินเด้อนี่เด้อ
เออ เออขอบใจเดินให้อยู่เลยเด้ออยู่ดีมีแฮง
โดยโดย
เออ
สาวพันกีบเด้อพอได้ซื้อกินเด้อ
เออ เออ
โดยโดยอ่าเป็นพี่น้องเอ้ยบังเอิญได้เจอเพิ่นอยู่ฮ้านเอื้อยเพิ่นเนาะ มาขอเงินขอข้าวเพิ่นเนี่ยประมาณนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็สิบ่มีข้าวดอก
เครื่องนอนเขาสิขึ้นเรือนใหม่เขามาฝากไว้
อืม อ่ะสบายดีเด้อสาวเปียงเด้อ
เอาสิเอาขึ้น เรือนใหม่
โดยสบายดี มานำกันอีกแล้ว
<laughs> แม่นแม่นอาเห็นเพิ่นเรื่อยอยู่บ่เอื้อย
เออ เหลืออยู่ เราเคยมาขอสินคุปีเด้แล้วแล้วเรามีเครื่องแล้วเราก็เก็บไว้ให้
อืม โอ้ เจ้าให้เพิ่นนำ
แต่แม่นแล้วปีนี้แหละบ่มี
อ
แบบอันืกับให้ให้ให้ผู้เฒ่าอะไรแบบนี้
ม
คันให้ส่วนหลายเลยเขาเขาไปสิเขาบ่ค่อยได้นุ่ง
โอ
แต่ก็ให้
้
ปีก่อนเราก็เคยมาขอแล้วก็เอาให้เคยเราเราเราเคยได้แม่น
เราลืมเนาะ เราเคยได้เราเคยมาได้ได้เด้เนาะ
เราเคยได้เออ แต่เป็นแนวนี้แหละมันบ่มีเรายังบ่ได้เก็บเบิ่งตู้เบิ่งหยังเด้
อืมอือๆๆ
กับมันเด็กน้อยเขาก็ใหญ่แล้วเดี๋ยวเขาใส่ไว้ลูกใส่แบบ
โดยโดย โอ
มันก็บ่แม่นหยังดอกบางเทื่อน้องนุ่งเขาเก็บมาแต่พุ่นแล้วเขาก็เก็บไว้ให้ตัวใดนุ่งได้นุ่งบ่ได้
้ อืม โดยโดย
นะ
อ่ะมีมีของดีหยังเอ่ยนำร้านนี่นะพอแนะนำได้อยู่บ่ของดีนะน้องอยากได้ของดี
ของดีหยังบ่มีแหล้วมีแต่ยืดผมเฮ็ดเล็บทำสีหั้นแหล้วนวดหน้าลอก้สิวของดีละยอมเลย
<laughs> ฮะ บ่โอ อ๋อบ่ผมน้องอันร่วง
เออผมร่วงเออมีมีมีอัน
อยากได้ผมร่วง และอยากให้มันโป่งขึ้นหั้นนะ
เออ มียาสระหัว
มีบ่ อ๋อโดยโดยไปไปเอาเบิ่งก่อนให้พี่น้องเอ้ยซื้อซอยเอื้อยเบิ่งก่อนอืมเพราะว่าผมสาวนวลร่วงเลยอยากได้ของดี
เออเว้าของดีย้านว่าของขลังเนาะ
<laughs> ของดีแหละงงแน่เนาะเอ้ยเนาะ
คันของขลังอะบ่มีแล้วอยู่ร้านเสริมสวยน่ะก็มีแต่แนวนี้แหละนี่
<laughs> โอ้
สระได้ผมโป่ง
อืมมีคนไปใช้แล้วบ่เอ่ย
มีมีแล้วมีแล้วอ่าขายหลายรุ่นแล้ว
เพิ่นว่าแนวใด โอ้เพิ่นว่าดีบ่
ดีอันมันอันมันหล่นอยู่แต่มันก็โป่งหั้นนะ
อื ม โอ
รักษารากผม
้ แข็งแรง
อันนี้รุ่นบ่แม่นรุ่นที่สี่ที่ห้าแล้วไดเอามานี่
อืมขายดีอยู่ซั้นเนาะ
แม่น นี่ก็เหลืออยู่อั่นห้าขวด สั่งมาเทื่อละสิบ
น้องขอขวดหนึ่ง <laughs> ขอให้อยู่บ่ขอนี่
<laughs>
<laughs> ขอซื้อ <laughs> ซอยเป็นขวดหนึ่งพี่น้องนี่
สามสิบห้าพันก็ได้ได้ได้อยู่ห้าพันกีบ
สามสิบห้าเนาะเอ้ยเนาะ อืมโอเคโอเคซอยขวดหนึ่ง
เออได้
สิลองเบิ่งถ้ามันดีแล้วสิมาบอกเอื้อยต่ออีกอืม
ค่ะ
ว่าใกล้ถนนหนทางพี่น้องเอ้ยเสียงก็สิดังแน่
รถได้ใกล้ทางแม่น
อ่าเนาะ
เสียงดัง
เอ้าทางเอื้อยนี่เปิดโตนี่เฮิงเติบแล้วบ่เอื้อยได้จักมื้อเลย
สามสามสี่มื้อ
มีคนคุยแล้วบ่
ก็มีอยู่สองสามคนแต่ก็คุยเนาะ <laughs> เฮ็ดได้ซะเราเราคุยเนี่ย
โอ้ คุย <laughs> แต่ยังบ่ได้ถึกใจบ่
ก็ลมไปก่อนแต่ก็ความช่วยเหลือก็ยังบ่ได้เราก็ยังบ่ทันว่าว่าถูกใจหรือบ่ถูกใจแม่น
อ๋อ ยังบ่ได้วางใจ อ๋อโดยโดย
อีกอย่างเราก็หาก็ลมกันหั้นนะ
โดยโดย
คือหมู่สิให้เราหมู่ก็บ่ไว้ใจเราคือกัน
แม่นแม่นก็ต้องโอ้ลมกันไปก่อนเนาะ
อืมเราก็ลมเนาะแม่น คือเราก็ส่ำนี้แล้วว่าซั้นซะ
โดยโดยโดย คือสิบ่ฟ้าวแจกก็อย่าเนาะเอื้อยเนาะ ถ้าไผสนใจก็ติดต่อทางน้องได้เนาะ
อาๆ
เลือกเอาบ่
อันหลังไมค์เอา
<laughs> เพราะว่ารับบ่ไหวแล้วบ่หรือว่าแนวใด
อัน บ่แม่น อันย้านส่วนหลายแหละคันแจกหน้าไมค์แล้วเราย้านโรคจิตหั้นนะเอื้อยถูกได
จั่งใดหั้น โอ้ โรคจิตบ่
ถูกหลายลมดีดีเพราะแบบหนึ่งมาเราเอื้อยเป็นคนบ่มีเวลาเนาะ
โดยโดย
อันผู้เอาที่ผู้จริงใจและผู้อยากลมจริงๆแล้วผู้เข้าใจเราอะ
อื
เรา เราคนมีลูกอะ
ม
โทรศัพท์เครื่องเดียวเมือก็ลูกญาติกันแหละ
โดย โดย
เราก็บ่ค่อยมีเวลาแต่มีเวลาเราก็ตอบอยู่อิหยังหั้นนะ
อื ม โดยโดยโดย
หนุ่มๆที่เข้ามาก็บ่ต้องอั่นตกใจเด้อว่าโอ๊ยขี้คุยแท้เนาะแนวนั้นแนวนี้บางเทื่อก็ลูกแหละ <laughs> จับโทรศัพท์
โอ้ โดย โดย ย้านว่าเข้าใจผิดเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแม่น
โดย โดย
ก็เลยว่าโอ๊ยขี้คุยเนาะ
อะจั่งใดก็ทางน้องก็ถ้ามีข่าวดีข่าวหยังก็สิได้มาแนะนำทางเอื้อยเด้อ
โดยโดย
แต่ว่ามีคนอยากคุยอยากหยังหั้นนะก็สิมาติดต่อพัวพันใหม่เนาะ ทางอ่าเอื้อยเพิ่นก็คือสิสต็อปไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่ามันหลายโพดแม่นบ่เอื้อย
<laughs>
แม่นบ่
ก็บ่แลก็สามสี่คนได้
โอ้ หรือว่าสิเปิดบ่
เปิดโลดเปิดโลดเปิดโลด
แจกบ่ โอ้อ้ายเอื้อยแจกเลยซั้นน่ะ
บ่เป็นหยัง
แจกเลย เฮ็ด
แจกหลังไมค์เอาได้
ดังไมค์บ่โอ้
หลังไมค์เพราะว่าคันแจกหน้าไมค์มันมันคนหลายรูปแบบหั้นนะเออบ่มีเวลาปานนั้น
โอเคโอเคจ้ะ โอ้มันหลายเนาะ อ๋อ โดยโดยโดย
เออ คันเราเข้าใจว่าเออเอื้อยมีผู้นั้นผู้นี้อยากคุยอยากลมเออรับเพิ่นแหน่เด้อเราจั่งรับ
โอ
มีห้ลายคนที่ส่งเข้ามาแต่เอื้อยก็บ่ได้รับนอกจากว่า
โดยโดย
เอฟ ซีว่าโทรบอกว่ารับแหน่เพิ่นอยากลมนำอัน
<laughs>
อันอีสังก็เพิ่นพิมพ์เข้าอะนะเอื้อยบ่ได้ก็เออเราจั่งพิมพ์ส่งไป
โดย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 
จั่งลม แบบนั้นเอา
อะ ก็คือเว้ากันเนี่ยเนาะเอื้อยเนาะ โดย ถ้าแนวใดก็น้องก็สิมาหาใหม่เนาะ
เจ้าเจ้า
โดย อะ สบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
สบายดี
โดย ก็สิประมาณนี้เนาะ มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็บ่ได้ไปทางใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยแวะเข้ามาโอ้มาลมมาลิ้นนำเอื้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อย่าว่าทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยคำที่บ่เหมาะสมหรือว่าบ่จบบ่งามก็ผิดพลาดประการใดก็สาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ สุผู้สุคนหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดเนาะ โดยก็มื้อนี้ก็ได้มาลิ้นนำเอื้อยใหญ่เพิ่นเนาะ สาวโสดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ร้านเสริมสวย หาเช้ากินค่ำ เลี้ยงลูกสามคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เมื่อยเพิ่นว่าท้อแท้เนาะ ก็คือว่าแหละคนอ่าหลายคนก็สิอาจเข้าใจผิดเนาะว่าสาวลาวเป็นหยังเพราะหยังจึงเปิดใจ เพราะว่าอยากมีคนแบบสุภาพบุรุษมาดูแลแล้วก็พร้อมพากันหาหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือเอาอยู่บ้านอยู่เมืองเราก็คือว่าแหละบ่ปลอดภัยก็คือขี้ม้าขี้กาว หรือว่า อ่า ยาเสพติดหั้นแหละเนาะ ขออนุญาตเว้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อยากเว้าให้เข้าใจหั้นแหละทางสาวนวลก็ได้โดย ก็คือว่ามันบ่จบบ่งามก็เลยแบบชาวลาวนี่ส่วนหลายก็บ่อยากเอา เพราะว่าผ่านประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากแล้วล่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี